กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ท่านเพื่อนได้รับชมกันในช่อง YouTube นะวันนี้ก็นำสมเด็จวัดระฆังนะครับ อีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ จากแฟนๆพระเครื่องทางบ้าน นะครับ ที่ส่งมาให้ทางช่องนะนำมาโปรโมทให้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับ ก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับ จะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับ ผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150 ก็ได้หรือ750 ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับ เลือกเอาเลย เพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับ ทางช่องของเรานะครับ พิมพ์นี้ก็จัดอยู่เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ ก็เหมือนใกล้เคียงกับพิมพ์องค์เสียนะครับรูปแบบแกะเหมือนกันนะครับ แต่พุทธศิลป์ขนาดจะแตกต่างนะครับ เช่นเส้นซุ้มตัวตรงองค์พระนะครับ จะแตกต่างกันไปบ้างนะ แต่จัดอยู่ในพิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกันเห็นไหมมีเส้นผ้าทิพย์เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างตรงเส้นผ้าทิพย์ตรงนี้จะไม่แอ่นโค้งนะครับ ถ้าเป็น อีกแม่พิมพ์นึงจะแอ่นโค้งนี้นะ มันจะแตกต่างกันตรงเนี้ยนะครับ แต่ใจหลักสำคัญนะครับ เราต้องดูที่เนื้อเป็นหลัก ถ้าเจออย่างนี้นะครับ ก็คือปูนสุกกับปูนดิบแน่นอนนะครับ ปูนสุกกับปูนดิบ และพระองค์นี้ก็ ผ่านสภาพการล้างเหมือนกันนะครับเพื่อนผ่านสภาพการล้างนะ เราจะดูได้ง่ายเลยนะครับเมื่อเราดูพิมพ์แล้วนะครับหนึ่งเราดูความแห้งของเนื้อ เห็นเพื่อนดูดิครับ ดูการหดตัวดูลักษณะการงอกของเม็ดปูนนะครับ มีแน่นอนไหมความเหี่ยว ความย่นเห็นไหม นะครับ มีแคลไซต์ในปูนสุกขึ้นเยอะนะครับ เห็นไหมมีปูนเผาแน่นอนเพราะเราเห็นแคลไซต์แล้วนะฮะในปูนสุกนะครับ กายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย เห็นไหมเราจะเห็นอะไรได้บ้างนะครับ เห็นพุทธศิลป์ยุบตัวหดตัว แห้งเก่า เห็นไหมแห้งเก่านะครับรัก ผุกร่อนลอกล่อนนะครับนี่พระองค์นี้ผ่านสภาพการใช้มาหนักนะครับ พระที่ใช้มาเยอะ นะก็เป็นพระของแฟนพระเครื่องทางบ้านนะครับ สังเกตดูดีนะครับ พิมพ์นี้พระเกศจะเรียวเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์ก่อนที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้นะครับ พระองค์นี้ก็ใช้น้ำว่านนะน้ำมันตังงิ้วปูนสุกปูนดิบนะครับ ผสมกัน พระเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการเก็บสภาพการใช้ด้วยนะครับเพื่อนนะ มีผลนะครับสังเกตด้วยดีนะครับ ถ้าเราสมัยก่อนโบราณเนี่ยนะครับพระเนี่ยถ้าว่าใส่ห่อผ้าเก็บอย่างดีเนี่ยนะครับ นะเนื้อก็จะไม่แห้งนะมันก็จะไม่ค่อยไหลมากเท่าไหร่แต่ถ้าว่าเราเก็บนะบนหิ้งแล้วตั้งไว้ใต้หลังคาสังกะสีนะครับชิดหลังคาเนี่ยเนื้อพระจะ แกล่งไปอีกแบบเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะก็เจอความร้อนเนี่ย นะมีผลนะครับ เหมือนกับโดนพระกกพระอบในกลุ่เลยแหละนะครับ นะผมเคยเจอมาแล้วนะครับ พระเนี่ย โอ้เนื้อนี่งอกปรินะฮะไหลนะครับ เป็นพระวัดระฆังเลย เพราะว่าอะไรเพราะยิ่งอยู่ใต้หลังคานะครับมาเป็นเวลานานๆหลายสิบปีเนี่ยนะครับเพื่อนคิดดูนะครับตั้งไว้เนี่ย20 กว่าปี30 กว่าปีเนี่ยนะครับบนหิ้งเนี่ยสมัยโบราณเมื่อก่อนเนี่ยเขา นะบูชาก็บูชาบนหิ้ง นะพระเหล่านี้ นะครับจะเกิดปฏิกิริยาความแห้งเยอะเกิดลักษณะการงอกการไหลนะครับของกลุ่มน้ำมันกลุ่มปูนนี่เยอะ นะ มันมีผลนะครับเพื่อนไม่ใช่ไม่มีผลนะครับ สถานที่ที่เก็บพระเนี่ย นะครับ ก็เหมือนสถานที่ของพระลงกลัวไม่ลงกลัวเห็นไหมกายภาพมันก็มีผล นะในองค์นี้เราดูได้ง่ายเลยเพื่อนดูน้ำว่านเห็นไหมมีน้ำว่านนะครับ มีรัก เห็นไหมมีรักนะครับ ลักษณะการหดตัวของเส้นซุ้มเห็นไหมเราจะเห็นรายละเอียดเหล่านี้ได้ชัดเจน นะครับเป็นพระที่ใช้มาเยอะ เนี่ยซุ้มนี่เริ่มม้วนเลยเห็นไหมไอ้ซุ้มม้วนไม่ม้วนเนี่ยนะครับเมื่อนจะไม่ม้วนทุกองค์นะครับมันก็แปลกนะเห็นไหม กับพระที่ทำไม่ม้วนนะครับ ก็คือของเก๊นะครับ ม้วนเนี่ยนะครับของเก๊ทำได้นะครับ ลักษณะการม้วนตัวของซุ้มเนี่ยเราต้องดูลักษณะตรงบริเวณอื่นด้วยนะครับเช่นเห็นไหมการยุบตัวนะครับหดเหี่ยว เนี่ยพระใช้เยอะเพื่อดูนะครับเห็นไหมเส้น เริ่มที่จะกร่อนเห็นไหมนี่ นะครับ กร่อน อาจจะติดไม่ชัดตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่กดแม่พิมพ์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าพระกดมือนะครับไม่ใช่เหมือนพระเหรียญที่ปั๊มนะถ้าเป็นพระเหรียญปั๊มนี่ไม่ได้นะครับรายละเอียดพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเนี่ยนะครับ มันต้องเหมือนกัน90% เลยนะครับ ในส่วนพระสมเด็จพระเนื้อผงเนื้อดินเนื้อ ว่านหรือดินกากยักษ์อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นพระที่ทำมือเนี่ยนะครับกดด้วยมือทีละองค์เนี่ย นะ500 องค์นะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะออกมาไม่เหมือนกันเป๊ะทุกองค์นะไม่เหมือนกันเป๊ะทุกองค์เพราะผมเคยกดพระนะครับเคยนั่งกดพระหลวงปู่ทวดนะครับด้วยดินกากยักษ์เนี่ยรู้เลยนะครับ บางองค์ผสมเปียกนะกดลงไปพอดึงขึ้นมาเนี่ยนะดูดติดในแม่พิมพ์นะครับหน้าตาก็ขึ้นมาไม่ชัด นะครับ พระที่แห้งมาจนเกินไปดินแข็งแล้วไปกดไปอีกนะครับออกมาปรีรานนะครับลงไม่ค่อยเต็มอีกเนี่ยนะครับในพระกดมือเนี่ยนะครับมันจะมีความหลากหลายนะครับจะมายกเอาตำหนิจุดหนึ่งจุดใดว่ามันต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆตำหนิในพิมพ์นะครับผมบอกได้เลยว่า ไม่ได้นะครับ เราต้องดูที่เนื้อเนี่ยอย่างนี้ก็แท้นะครับเพื่อนดูดิ เห็นไหมดูเนื้ออย่างเงี้ย เนื้อค่อนข้างมีปูนสุกเนี่ยขึ้นมาเยอะเห็นไหมเราดูแบบ ขาวๆเห็นไหมขุ่นๆเนี่ยนะครับนี่คือกลุ่มปูนสุกนะครับ เนี่ยดูขาวๆขุ่นๆนี่ขึ้นมาเคลือบนะครับนี่คือแคลไซต์ในปูนสุกแล้ว นะครับลักษณะการเกิด เนี่ยนะฮะก็ถือว่าสวยนะครับ อย่างเงี้ยสวย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์นี้ใครอยากจะเก็บสะสมนะครับเจ้าของเปิดไว้ไม่แพงนะครับ 15,000 นะองค์นี้ นะครับ 15,000 บาท นะครับก็ถือว่าไม่แพงนะ สามารถนำไปบูชาได้เก็บสะสมได้ขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะครับ 15,000 บาท ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0968184377 นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ของช่องก็ได้ตามเพื่อนดูในช่อง YouTube นะครับได้รับชมในคลิปนี้นะเพื่อนๆก็แคปรูปหน้าจอไว้นะแล้วก็ทักมาที่ช่องทางไลน์นะครับ นะจะชัดเจนนะครับบางทีผมลงพระไปเยอะนะ ท่านโทรมาถามบางทีย้อนหลังไปเป็นปีแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปเข้าไปปิดประกาศนะว่าองค์ไหนออกไปแล้วบ้างแล้วบ้างนะครับบางองค์ก็ออกไปเยอะนะครับก็ไม่ได้ออกไปไม่ได้เข้าไปแก้ไขนะครับ เพราะไม่ได้แปะราคาไว้บางคนก็ทักมาถามนะครับองค์นั้นองค์นี้ยังอยู่ไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับท่านเข้าไปที่ แชทไลน์ทักไลน์ก่อนนะครับแล้วก็แคป รูปหน้าจอคลิปนั้นแล้วก็ทักมานะครับแล้วก็โทรมาบอกก็ได้นะครับมีเบอร์โทรติดต่อ นะครับ จะดูองค์พระก็มาดูองค์จริงได้นะครับ เนี่ยดูความแห้งเก่าเห็นไหมฮะเก่านะครับเนี่ยเก่า ดูลักษณะเม็ดปูนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับเม็ดปูนนี่งอกเห็นไหมฮะ เนี่ยคือเนื้อปูนนะครับที่ขึ้นเป็นเม็ดๆเห็นไหมกระจุกกระแจะเนี่ย เห็นเพื่อนดูเนี่ยนี่คือกายภาพของปูนนะครับ เนี่ยงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเห็นไหม นะครับในกลุ่มภาวะระฆังถ้าท่านเจอลักษณะกายภาพการงอกแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าแท้ทุกองค์นะครับแล้วแท้แน่นอนนะ เพราะว่าพระเก๊ไม่สามารถจะมานั่งนะครับตกแต่งรายละเอียดเหล่านี้ทำเก๊รายละเอียดแบบนี้ได้นะครับ ทำได้ยาก เนี่ยรักก็เหลืออยู่บ้างนะครับ เนื้อรักตรงนี้ก็จะเห็นน้ำว่านหน่อย น้ำว่านจะออก เหลืองอมน้ำตาลนะครับองค์นี้นะเห็นไหมดูที่เส้นซุ้มเห็นไหมเราเห็นน้ำว่านอยู่บ้างนะครับ พระนี่ใช้แล้วก็ผ่านสภาพการล้างนะครับองค์นี้ นะ แต่ก็สวยนะครับเพื่อนแต่ก็ดูเนี่ยนะครับดูแท้ดูง่ายเลย นะครับดูแท้ดูง่าย นะองค์นี้ถึง150ปีแน่นอนทันแน่นอนนะครับ แล้วก็เกินแน่นอน เนี่ยนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะให้เพื่อนได้ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทาง นะครับ ถ้าท่านเจออย่างนี้นะไม่ต้องลังเลเลยนะครับ อาจจะไปเจอในราคาที่ไม่แพงก็ได้ นะอาจจะไปเจอที่คนที่เขาคัดไว้แล้วก็ราคาอาจจะสูงขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะเช่าในราคาที่ช่องนำมาโปรโมทก็ได้นะครับ นะ เนี่ยองค์นี้ขอแนะนำเลยนะครับทีนี้ไปดูด้านหลังเดี๋ยวเราจะไปลงกล้องกันนะครับ มาดูด้านหลัง เห็นไหมดูความแห้ง เนี่ยน้ำว่านนะครับออกเหลืองๆนี่คือกลุ่มปูนสุกนะครับ เห็นไหมปูนสุกนี่ขึ้นมาเพียบเลย นะครับระเหยงอกมาเนี่ยปูนสุกนะครับเนี่ยเป็นแคลไซต์ในปูนสุกละ นะ เนี่ยรักที่เหลืออยู่หนึ่งก้อน เห็นไหมนี่ก้อนรักนะครับที่เหลืออยู่ เนี่ยดูความแห้งดิครับผมถามหน่อยมันจะอบผิวได้ไงนะครับไม่ออกมารายละเอียดอย่างนี้ เห็นไหม นี่คือธรรมชาติของพระที่ใช้สัดส่วนทั้งปูนสุกและปูนดิบผสมกันนะครับเพื่อนเห็นไหมนี่ นะครับ นี่คือปูนสุกทั้งนั้นแหละ ปูนสุกมาจากไหนปูนสุกก็ระเหยมาจากในองค์พระนะครับ นะระเหยออกมาจากองค์พระเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปลงกล้องดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับไปดูเนื้อหามวลสารนะมองอย่างนี้มวลสารลึกๆแทบจะมองไม่เห็นนะครับ แต่เราดูกายภาพโดยรวมได้นะครับดูความแห้งความเก่านะครับของเนื้อพระ นะครับ เมื่อเจออย่างนี้ก็สามารถพิจารณาได้นะครับว่าเป็นพระแท้ นะ ที่ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับ อีกหนึ่งเนื้อหาอีกหนึ่งพิมพ์ทรงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกันนะครับแม่พิมพ์นี้นะ ใครอยากจะเก็บสะสมนะครับเจ้าของเปิดไว้ 15,000 บาทนะครับก็ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0968184377 นะครับ 0968184377 นะครับ ก็ทักมาที่ช่องทาง Line ได้อีกทางหนึ่งนะครับเพื่อนอันนี้เราไปลงกล้องกันดีกว่านะครับไปดูรายละเอียดเนื้อหาข้างในนะไปรับชมได้เลยครับ โอเคนะครับเพื่อนเราก็มาดูอีกองค์หนึ่ง นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกันนะครับ พระองค์นี้ก็โดนล้างเหมือนกันนะ สัดส่วนของปูนนะครับองค์นี้ก็ใช้ปูนสุกผสมปูนดิบนะครับมีปูนสุกกับปูนดิบผสมกันนะครับมีน้ำมันมีน้ำว่าน นะ เห็นเพื่อนดูนะครับที่หลงเหลืออยู่น้ำว่านนะครับ เห็นไหม น้ำว่าน อยู่ชั้นบนมีน้ำมันบ้างนะแล้วนี้ก็โดนล้างเลยครับล้างเนี่ย แต่เพื่อนมั่นใจได้นะครับว่าเนี่ยคือแท้เหมือนกันนะครับแท้ทันยุคเหมือนกันนะครับ150 ปีขึ้นไปแน่นอนนะครับ เห็นไหมด้านบนเราจะเห็นน้ำมันน้ำว่านนะครับพอเรามาดูด้านล่าง เห็นไหมพระโดนสภาพการล้าง แต่เรายังเห็นปูนเห็นไหมเนี่ยปูนที่งอกขึ้นมาเห็นไหม ในระดับเนื้อปูน ดูความแห้งเห็นไหมความแห้งของเนื้อ เห็นได้ชัดเลยนะครับ มาดูการหดของซุ้มเห็นไหมลักษณะการยุบตัวหดตัวในพระแท้นะครับมันจะมีรายละเอียดที่เหี่ยวกว่านะครับเพื่อนเห็นไหมกายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ พระแท้น้ำมันน้ำว่านเห็นไหมจะอยู่ด้านบนนะครับถึงจะล้างแล้วก็พอจะเห็นบ้างเห็นไหมที่อยู่ในเนื้อนะครับที่หลงเหลืออยู่ นะพระเนี่ยไม่รู้ทำไมนะครับ แฟนพระเครื่องชอบล้างกันจังเลย นะครับล้างจนเสียนะครับไม่ใช่ล้างได้ดีนะ ล้างจนเสียไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอย่าไปล้างนะครับเดี๋ยวนี้มีกล้องแล้วไม่ต้องไปหานะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ดูลักษณะปูนเป็นหลัก เนี่ยนะครับที่พื้นผิวเราจะเห็นเม็ดปูนเล็กๆนะครับมีงอกเต็มไปหมดเลย นะครับในพระแท้เนี่ย มีรักอยู่บ้างอย่างนี้ นี่คือสีรักก้อนรักนะครับที่หลงเหลืออยู่ มาดูด้านล่างนี่รักที่อยู่ในเนื้อนะครับนี่แข็งและมีปูนงอกซับซ้อนมานี่คือปูนนะครับ ลักษณะกายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมนี่แคลไซต์ในปูนสุกนะครับที่งอกขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมนี่เป็นแคลไซต์ในปูนสุกนะครับแต่เราถ่าย นะถ่ายจากมุมกว้างๆนะครับเพื่อนภาพโดยรวมนะไม่ได้ซูมนะครับถ้าซูมเข้าไปรายละเอียดนะครับลึกๆนะมันจะขยายเพื่อนจะมองไม่ออกนะ มองยากถ้าเพื่อนไม่มีกล้องเทียบนะครับ เนี่ยเพื่อนดูเปลือกหอยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเปลือกหอยดิบนะครับ ในพระสมเด็จนะครับยุคปลายเนี่ยนะบางองค์เรายังเห็นเนื้อเปลือกหอยอยู่เลยนะครับที่บดไม่ละเอียด เนี่ยดูปูนนะครับ เนี่ยผลึกปูนเห็นไหม น้ำว่านอยู่ข้างบน พระองค์นี้นะครับถ้าเจ้าของไม่ล้างนี่ผมว่าสวยมากนะครับ ดูความแห้งดูความเหี่ยวของเนื้อ เพื่อนดูนะครับเห็นไหม กลุ่มฟ้าๆเนี่ยเป็นปูนนั้นนะครับเนี่ยเป็นการงอกระเหยของกลุ่มปูนสุกนะครับที่ผสมลงไป เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับ พวกเซียนห้างมันไม่เข้าใจหรอกรายละเอียดอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่คือกลุ่มปูนนั้นนะครับ ที่เปลี่ยนแปลง งอกซับซ้อนอยู่กับน้ำว่าน เพื่อนๆดูที่พื้นผิวดูลักษณะนะฮะความแห้งเห็นไหม ลักษณะการหดตัว อย่างในพระแท้นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนกว่า พระปั๊มพระโรงงานนะครับ เห็นเพื่อนดูให้ดีเห็นไหมเม็ดปูนนะครับ แล้วสีก็ไม่สม่ำเสมอกัน อย่างในพระแท้นะครับเพื่อนสีสันยังไม่สม่ำเสมอเนี่ย บริเวณนี้เข้มเห็นไหมบริเวณนี้อ่อนนะน้ำว่านขึ้นน้อยมาขึ้นตรงนี้เยอะ เพราะว่าเขาเกิดขึ้นเองตามสัดส่วนของเนื้อพระนะครับที่เขาสร้าง นะครับ ไม่ได้เจตนาที่จะ ทำสีนะครับ ในกลุ่มพระแท้ก็จะมีรายละเอียดอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าเกิดขึ้นเองนะเกิดขึ้นเอง เนี่ยดูปูนเนี่ยนะครับเป็นไม้งอกขึ้นมาเป็นผลึก นี่กลายเป็น แคลไซต์ในปูนดิบแล้วนะ เห็นไหม นะครับนี่ขึ้นมาเป็นแคลไซต์แล้ว ในปูนดิบนะครับ เห็นเพื่อนดูนะเห็นไหมดูความแห้งนะดูการยุบตัวการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระ นะครับอย่างเงี้ยทำเกไม่ได้นะ ทำเกได้ยาก ใครบอกว่าอย่างนี้เกนะครับก็มาบริจาคให้กับทางช่องเลยนะขอรับบริจาคนะครับถ้าเกอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าท่านเจออย่างนี้นะครับ นำไปตรวจสอบดูนะครับไม่เชื่อผ่านทุกองค์นะครับ เนี่ยมีทองคำด้วยเนี่ย ตะไบทองคำ เห็นเพื่อนดูนะ นี่เศษทองคำนะ นี่เห็นไหม นะตะไบทองคำทองคำแท้ๆเนี่ยนะเราจะเห็นน้ำเลยไหม นะครับเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับทองเหลืองนะครับหรือโลหะชนิดอื่น นะครับทองคำเนี่ย100 กว่าปีนะครับก็ยังเปล่งประกายอยู่ได้นะ เนี่ย พอซูมมาใกล้ๆเห็นไหมเราจะเห็นลักษณะการยุบตัวหดเหี่ยวนะครับ ของเนื้อพระ ที่เกิดขึ้นตามสภาพ และกาลเวลา นะครับเข้าใจอย่างเงี้ยเพราะว่าของเก๊ทำเลียนแบบได้ยากนะ เห็นเพื่อนดูกลุ่ม ปูนสุกนะครับเห็นไหมที่งอกขึ้นมา ทับซ้อนอยู่บนผิวชั้นบน เนี่ยองค์นี้ผสมปูนสุกกับปูนดิบนะครับผสมกันเผาก็ไม่เผานะ เนี่ยเพื่อนดูให้ดีเห็นไหม การปูดของเม็ดปูน เห็นไหมนะครับเป็นเม็ดเล็กๆผดๆ ด้านขอบนี่มีน้ำว่านมีรัก ที่ลงเหลืออยู่นะครับเห็นไหม เห็นเพื่อนดูเนี่ยเห็นไหม มันเห็นงอกเป็นปุยเป็นผลึก นี่ตรงนี้กระเทาะนะกระเทาะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างเนี่ยเห็นปูนสุกมันขึ้นเยอะนะครับด้านหลังเนี่ย นะดูด้านข้าง ด้านข้างที่ไม่โดนขัดล้างนะครับเราก็จะเห็นน้ำว่าน เห็นไหมน้ำว่านนะครับแล้วก็ปูน เห็นไหมเราจะเห็นชั้นน้ำว่าน เนี่ยน้ำว่านมันที่อยู่ในเนื้อนะครับสีเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับน้ำว่านก็ขึ้นมากขึ้นน้อย นะครับขึ้นอยู่กับสัดส่วนที่ผสมลงไป ดูในรอยปริเห็นไหมเราจะเห็นมวลสารที่อยู่ในเนื้อก็ต้องเยอะ มวลสารนะครับ ดูในรอยปริเห็นไหมดูความแห้ง เหี่ยวนะครับยุบตัว การเปลี่ยนแปลงสภาพของเนื้อปูนตามกาลเวลา นะลักษณะสีลักษณะเนื้อนะครับของแต่ละองค์ นะก็ไม่ได้สร้างในวาระเดียวกันอีก นะครับ อย่างเพื่อก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับใครจะเก็บสะสมองค์นี้นะฮะก็ทักได้เลยนะครับที่ 0968184377 นะครับก็เป็นพระของแฟนพระเครื่องทางบ้านนะครับอีกหนึ่งองค์นะ ที่นำมาให้ผมนะครับนำมาโปรโมทให้นะครับ ก็โทรมาพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับเลื่อนนะนี่คือพระแท้อีกหนึ่งเนื้อหานะครับที่นำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและวันนี้นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ